อ่า ต่อมานะคะ มีอารมณ์บ่อยทำยังไงดีคะ อ่ะเนี่ยผู้หญิงถามมา อืม
ต้องถามว่ามีอารมณ์บ่อย แล้วปกติทำยังไงอะคะ?
อืม นั่นน่ะสิ
เพราะจริง ๆ เจอค่อนข้างน้อย
อ่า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 
เจอ เจอไม่เยอะนะ ใน ในผู้หญิงที่
ค่ะ
ที่ ที่จะแบบมีอารมณ์เยอะ คือมักจะถูกกระตุ้นได้ยากกว่าคุณผู้ชาย อา สำหรับผู้หญิง
อืม
แต่สมมุติว่าถ้าเป็นแบบนั้นน่ะจริง ๆ ก็มี เอ่อ มีหลากหลายวิธี คือจริง ๆ แล้วผู้หญิงเนี่ยจริง ๆ ก็คือเหมือนอารมณ์มักจะลงง่ายกว่า ก็บางทีสมมุติถ้าเราเจอสิ่งกระตุ้นแล้วมันขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเรารู้ว่า เออ เรายังทำอะไรกับมันตอนนั้นไม่ได้ ก็บางทีไปออกกำลังกาย เปลี่ยนไปดูซีรีส์ หรืออะไรก็ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริง ๆ ก็อยากจะช่วยตัวเองก็ ก็ไม่ได้เป็นข้อห้าม เพราะว่ามันก็เป็นที่มาว่าทำไมมันถึงมีการขายอุปกรณ์พวกเซ็กซ์ทอยพวก
อา อือๆๆ
Vibrator อะไรต่าง ๆ ก็ไม่ ไม่ได้เป็นเรื่องผิดที่จะทำ
ค่ะ
ถ้าอยู่ในสถานที่ที่เราเป็นส่วนตัวเราก็จะทำได้ ก็ไม่ได้มีปัญหา ก็ไม่ต่างจากคุณผู้ชายที่เขาช่วยตัวเองค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่าถามมาเพื่อที่จะอยากลดความต้องการลงก็เหมือนที่คุณหมอว่าแหละก็ต้องออกไปเบี่ยงเบนความสนใจทำกิจกรรมอย่างอื่น
อืม
เพราะว่าเวลาที่เราเกิดอารมณ์มันแน่นอนแหละ
อืม
มันต้องเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียวเนาะ อยู่คนเดียวมันก็เขาก็เรียกว่ามันเสียวส่วนตัว เราก็ต้องไปหากิจกรรมข้างนอกทำที่มันจะทำให้อารมณ์พวกนี้มันลดลงนะคะ
อืม
Churak